คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดย องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับช่วง Saturday Talk วันนี้ผมอยู่กับ แหมจะแนะนำตัวจริงหรือตัวปลอมยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าคือนายเขียงมะขามนะครับ เดี๋ยวนายเขียงมะขามเป็นใครท่านผู้ชมที่ติดตามผลงานของมติชนข่าวสดก็จะพอเดาได้นะครับ ว่าเป็นใครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะเป็นนายเขียงแล้วฮะ
เขียงดีกว่าตอนนี้
เขียงดีกว่านะฮะเอาเพราะว่างานนี้เราคุยกันเรื่องอาหาร
ใช่แล้วเขาห้ามคุณคุยเรื่องการเมือง
แล้วก่อน เขาห้ามผมคุย เขา <laughs> ก็ไม่ได้ห้ามผมคุยเรื่องการเมืองเขาบอกว่าให้คุยเรื่องอาหารดีกว่าวันนี้ นายเขียงมะขาม ในเขียงมะขามเป็นนามปากกา
ครับ นามปากกา
เขียนใน
ข่าวสดครับวันศุกร์หน้าอาหาร
เขียงกับผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมรู้จักกันมานานมากแล้ว แล้วก็เขียนหนังสือเนี่ยจริงๆไม่ได้เขียน เรื่องอาหารเป็นหลัก เขียนข่าว มันผิดกันไหมเขียนข่าวกับเขียนอาหารเนี่ย
โอ้ยผิดกันเยอะ เขียนอาหารรีแลกซ์กว่าเยอะนะแล้วก็ได้เพื่อน
ฮะ
เขียนข่าวเนี่ยเสียเพื่อน
<laughs> นี่ไง เป็นเหตุผลที่ผมทำรายการอาหาร <laughs> ได้เพื่อนทำการเมืองบางทีมันไม่ค่อยได้เพื่อน <laughs> แต่ทักษะการเขียนเอางี้ท่านผู้ชมผมเนี่ยหลากหลายบางคน ชอบคนเขียนหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยทักษะการเขียนมันเป็นไงครับมันผิดกันไหม
ตอนเขียนเนี่ยนะครับเผอิญคอลัมน์ผมมันเป็นคอลัมน์ประกอบในหน้า
อืม
คอลัมน์หลักเขามีอยู่แล้วคือแนะนำร้านอาหาร
อืม
นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเลือกร้าน นะไม่ใช้ศัพท์การเมืองนะวันนี้
อืม
ร้านติดดินหน่อยร้านราคาถูก 20-30 บาทที่คนทั่วไปไปกินได้นะครับ
อ่าฮะ อ่า
มีคอลัมน์รองลงมาคือ คอลัมน์แนะนำอาหารเป็นจานๆจาก
อืม อืม
ต่างจังหวัดชื่อเมนูเด็ด
อืม
76 จังหวัด
อืม
นะครับของผมเนี่ย
ซึ่งรวมเล่มแล้วด้วยนะ
รวมแล้วของผมเนี่ย มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่เพื่อนฝูงบอกว่ามันถ้าเป็นอาหารอย่างเดียวเดี๋ยว
เออ
มันจะแข็งมันจะเหมือนที่อื่นให้ช่วยเขียนอะไรก็ได้ที่มันเป็น
อ่าฮะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
แต่ที่ผมถามนี่ก็คือว่าทุกวันเขียนข่าว ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันที่เขียนเรื่องอาหาร
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้สมมติจะคนจะเป็นนักเขียนเนี่ย จะรู้ตัวเองได้ไงว่า ฉันชอบเขียนข่าวหรือฉันชอบเขียนเรื่องอาหาร แล้วหรือจะทำยังไงให้ตัวเองเป็นอย่างคุณ
อ๋อตอนหลังคืออย่างนี้
ได้
มันเริ่มมาจากเพื่อนฝูงสังเกตว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งชอบกิน
อืม
นะครับมา เท้าความนิด
อืมต้องเท้าความกลับไปเลยผมอยากให้เท้าความกลับไปด้วยว่า
เท้าความ
ทำไมถึงอยากเป็นนักหนังสือพิมพ์
โอ้ยหนังสือพิมพ์นี่ไม่ได้อยากมันถูกบังคับ ไม่ได้ถูกบังคับนะครับพอดีตอนเรียนจบเนี่ย
เออ
คุณอาสั่งให้มาทำนะครับ ไม่อยากรับราชการเพราะเขารู้ตัวเองดีว่าคงไม่รุ่ง
อืม
ทำแล้วติดเหมือนทุกอาชีพครับทำไปแล้วถ้ามันสนุก
อืม อืม
เดี๋ยวเดียวก็ติด
อืม
แป๊บเดียวก็ ผ่านไปไม่บอกปีดีกว่าเดี๋ยวคำนวณอายุได้
อ่า
นะครับ แป๊บเดียวก็หลายปีก็ทำนู่นทำนี่มาเรื่อยๆจนกระทั่ง
ฮะ ฮะ
วันหนึ่งเนี่ยตอนเขาจะเปิดหน้าอาหารในข่าวสดกัน
อ่า
ก็อย่างที่เรียนนะครับ
แต่ทำนู่นทำนี่ก็คือเขียนมาตลอด
ทั้งทำข่าวทั้งเขียนหนังสือครับ
อ่าแต่ไม่ใช่ทุกคนนี่ที่ไปอยู่ใน ที่ถูกบอกว่าให้ไปทำ
จริงๆ ค่าย
บริษัทใน ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่หรืออาหรือหลานเนี่ย มันจะอยากทำองค์กรนั้น แสดงว่า
บอกแล้วมันสนุกทำข่าวเนี่ยจริงๆแต่ก่อนเนี่ยตอนโลกยังไม่พัฒนาเท่านี้นะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม อืม
ผลฟุตบอลโดยเฉพาะฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันตีเทเล็กซ์
อืม
นะมันตีตับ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 นะ
อืม
ต้องยืนเฝ้า
ครับ
ต้องยืนเฝ้าหน้าเครื่องเลยเพื่อจะให้ทัน
อืม อืม
แล้วก็บางทีเนี่ย แปลกันสดๆเดี๋ยวนั้น
อืม
นะครับแปลปากเปล่าแล้วแต่ก่อนมีพนักงานคอมพิวพิมพ์เราไม่ได้พิมพ์เอง
อืม
นะครับแต่ก่อนเนี่ยเวลาเขียนต้นฉบับคุณต้องเขียนด้วยพิมพ์ดีด
อืม
ไปส่งพนักงานคอมพิวเดิมสมัยนู้นมีพนักงานเรียงพิมพ์ด้วยซ้ำ
อืม ไม่เรียงพิมพ์
ผมไม่ทันเรียงพิมพ์เริ่มมามีเครื่องคอมพิวละ
อืม อืม
นะครับเป็นก็เขาคือคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้แต่ตอนนั้นมันแพงเพราะนั้นก็ซื้อได้ไม่กี่เครื่อง บางทีใช้ขาน
อืม
อ่านกันเลยเดี๋ยวนั้นอ่านแปลกันสดๆนะครับ
อืม อืม
มันสนุกอ่ะเพื่อนฝูงก็แต่ก่อนเป็นที่พึ่งของเพื่อนฝูงพวกที่บ้าบอลด้วยกัน
อืม
นะครับ ใกล้ๆเที่ยงคืนเพื่อนก็โทรมาแล้วเฮ้ยแมนยูเป็นไง
อ่าฮะ
ลิเวอร์พูลเป็นไงอะไรเงี้ยโอ้เราก็โอ้เท่
อืม อ่า
รู้ก่อนคนอื่นตั้ง6 ชั่วโมง
ฮะ ก็เขียน
โอ้ก็เขียนไม่ได้อยู่โต๊ะกีฬาแต่ว่า
ก็ ก็เพราะฉะนั้นแต่เขียนสารพัด
มันมีงานประจำทำอยู่แต่ว่าเป็นพวกชอบ ยุ่งกับเขาไปทั่ว
อืม
ครับมันก็เลย
มันช่วยไหมสมมติเพราะผมอ่านหนังสือเดี๋ยวจะท่านผู้ชมก็จะเห็นหนังสือของในเขียงมะขามนะครับ
รู้สึกเหมือน
สวรรค์ในครัวเนี่ยมันไม่ใช่หนังสือพาไปคือไม่ใช่หนังสืออาหารปกติ มันมีเรื่องเล่ามันเป็นเพราะว่าได้ทักษะใน ส่วนอื่นๆด้วยป่ะ
เป็นอย่างนี้ครับตอน ใกล้ใกล้เรื่องที่จะเล่าแหละ
อืมอืม
อย่างที่เรียนก็มีคอลัมน์หลักอยู่แล้วคอลัมน์รองอยู่แล้ว
อืม อืม
ของเราน้ำจิ้มเนี่ย
อืม
เพื่อนฝูงลงมติว่าเฮ้ยยิ่งแก่ยิ่งชอบกินว่ะ
อืม
ยิ่งชอบพูดเรื่องกิน
อืม
ใครเขากินที่ไหนกันจะต้องไป
ก็ไป
ออก
อืม
หนึ่งไปสอง ไปแล้วไม่ไปเปล่าไปแบบปากเสีย
อืม ติชมเขาด้วย
กลับมาโอ้โหติชม
ติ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 คือปากเสีย
สารพัด
ชมถือว่าปากเสียไหม
หลาย ร้านก็ไม่หลายร้านก็ไม่ตินะครับหลายเมนูก็ไม่ติ
อ่า อ่า ฮะ ฮะ
นะครับกลับมาชมเป็นฟุ้งเป็นแควเพื่อนฝูงบอกเฮ้ยพูดมาก
อืม อืม
พูดไปแล้วก็เท่านั้นเขียนดีกว่า
อืม อืม
ก็ สั่งให้เขียน
ก็เขียน
ก็เขียนตอนนั้น แม่ยังอยู่ด้วยสงสัยก็
ฮะ
ที่ปรึกษาหลักเนี่ยมีสองท่านคือแม่กับแม่ยาย
อืม อืมอืม
นะครับสงสัยอะไรก็กลับบ้าน
อืม
ถามแม่แม่ก็รำคาญ
อืม
แม่ก็จะ ไปถึงแม่ก็จะทำให้ดู
อืม
นะครับใส่ไอ้นี่ใส่ไอ้นั่นใส่ไอ้นี่ก่อนใส่ไอ้นี่หลัง แม่ยายก็เหมือนกันไปบอกปั๊บ พูดวันนี้พรุ่งนี้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โชคดีโชคดี
เพราะฉะนั้นคุณเขียงเองทำอาหารเองเป็นไหม
เป็นบ้างนะครับเป็นบ้างก็มีอยู่วันก็นั่งนั่งกันอยู่เยอะๆอย่างเงี้ยก็หงุดหงิดแก่แล้วขี้หงุดหงิด
ฮะ อืม ยังไม่แก่จะพูดแก่สิ
รู้สึก <laughs> อายุมากขึ้นเนอะ
ผมก็ รุ่น ผมก็รุ่นหลังคุณไม่กี่สิบปีเอง
หงุดหงิดว่าเอ๊ะทำไมน้ำจิ้มไม่แซ่บ
อืมอืม
ก็ลุกขึ้นไปในครัว ตำพริกตำกระเทียม ใส่ น้ำส้มน้ำปลา
อืมอืม
น้ำตาล
อืม
ขยี้มาเองให้มันแซ่บ แล้ว
ใช้ได้
ก็ทำได้นี่หว่า
อืม ไม่ยาก
อีกวันก็ลุกขึ้นมาผัดกะเพรา
เอาเลยเอา
ทำเอง
อ่ะ
พอจากนั้นมันก็ ไปเรื่อยเหิมเกริมตอนนี้ก็เหิมเกริมไปถามแม่ว่าเอ๊ะแม่ก๋วยเตี๋ยวนี่มันทำไง
เดี๋ยวก่อน อืม
ต้มน้ำซุป
อืม
แม่ก็จดมาหนึ่งแผ่นยาว
อืม
ก็ลอง ไอตอนเราทำเองนะเราก็ใช้ได้เว้ยอร่อยเว้ย พอแม่มากินแม่ก็
<laughs>
ใช้ไม่ได้เลย
ฮะ
เติมไอ้นู่นเติมไอ้นี่เติมไอ้นั่นแล้วก็แหม
<laughs> อ่า
แต่ก็ทำสนุกนะครับพอทำแล้วมันสนุกคือ
ครับ
บ้านคนเยอะเนี่ย
อืม
มัน ได้เปรียบอย่างคือคนทำอาหารเนี่ยมีกำลังใจคุณทำออกไปเถอะ
อืม มีคนกิน
อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวก็หมดโอ้โหปลื้มจริงเหรอมันกินเพราะเอาใจเราเปล่าก็ไม่รู้
อืม อืม มันกินเพราะมันหิว
<laughs>
<laughs> แต่พอไปร้านต่างๆเนี่ย ก็มีบุคลิกของแต่ละร้าน
ใช่
เวลาคุณเขียงไปเนี่ยคุณเขียงมองหาอะไรในร้านร้านหนึ่ง
ก็ต้องรู้ว่าจะไปกินอะไรก่อน
อ่ะแน่นอน
นะครับไปมาร้านอาหารใต้มาคั่วกลิ้งผักสด
อืม
เราก็ต้อง อาหารใต้เป็นยังไง
อืม
เผ็ดร้อนใช่ไหมข้าวขมิ้น
อืม อืม
นะครับ
อืม
เราต้องจัดต้องกินกับข้าวเยอะๆไป
อืม
ร้านฝรั่งเศสก็อีกอย่างอาจจะต้อง
อืม
บงจู้กันหน่อยนะ
อ่า
เรียบร้อยไปร้านอิตาเลียนก็สบายขึ้นมาหน่อยร้านอาหารจีนก็โหกเลยครับ
อืม อ่า อ่าก็แต่ละ
แต่ว่าแต่ละอาหารแต่ละประเภทมันจะ มีบุคลิกของมันอยู่ ใช่ไหมครับ
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมสงสัยตลอดว่า อะไรคือ มาตรฐานในใจ